จุดเด่นของนวัตกรรมนี้คือได้ไปชิงรางวัลนะครับชนะเลิศมาจากประเทศแคนาดานะครับแล้วก็รวมถึงประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับโดยผลิตภัณฑ์ GRD เนี่ยหลักๆนะครับก็จะสามารถช่วยทำให้คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยดีขึ้นโดยผมแบ่งคนไข้กลุ่มนี้ออกเป็นสามระยะนะครับระยะแรกเลยนะฮะคือ คนไข้ จะมีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารนะครับโดยคนไข้นี้อาการนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีในเรื่องของ แสบร้อนนะครับตรงท้องรวมถึงตรงหน้าอกนะครับกินอะไรไม่ได้เลยนะครับอาหารไม่ย่อยนะครับผะอืดผะอมจุกแน่นอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยฮะ ตัวผลิตภัณฑ์ GRD เนี่ยก็สามารถเข้าไป ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยคือในเรื่องของการ เพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยของกระเพาะอาหารเนี่ยได้ดีขึ้นรวมถึงขับลมและระบายลมออกจากร่างกายนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ไปฮีลลิ่งและไปรักษาแผลที่เกิดอยู่ในกระเพาะอาหารรวมถึงตรงหูรูดด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูคนไข้ระยะที่สองนะครับคนไข้กลุ่มระยะที่สองเนี่ยหลักๆก็จะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้แปรปรวนนั่นก็คือถ่าย ถ่ายท้องผูกนะครับถ่ายไม่สุดทำให้อุจจาระเนี่ยไปสะสมที่ลำไส้และการที่อุจจาระไปสะสมลำไส้เนี่ยมันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดจุลินทรีย์ตัวไม่ดีและจุลินทรีย์ตัวไม่ดีนะครับมันก็จะปลดปล่อยแก๊สพิษออกมาแก๊สพิษตรงนี้ผมเรียกว่าลมแล้วกันนะครับลมเนี่ยมันก็จะไหลวิ่งไหลย้อนขึ้นมานะครับจากลำไส้เล็กมาที่กระเพาะอาหารแล้วก็ไหลย้อนขึ้นมาพอมันไหลย้อนขึ้นมาเนี่ยมันนำเอาน้ำย่อยหรือละอองของกระเพาะอาหารเนี่ยขึ้นมาด้วยครับมันเนี่ยก็จะเป็นต้นตอสาเหตุหนึ่งของโรคกรดไหลย้อนนั่นเองนะครับ และผลิตภัณฑ์ GRD เนี่ยมันจะช่วย คนไข้ระยะที่สองได้ยังไงนะครับคือหนึ่งเลยคือลดความแปรปรวนของลำไส้ลดกระบวนการอักเสบของลำไส้และสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือมันจะขจัดลมหรือระบายลมเนี่ยออกได้ดีมาก นะครับโดยเฉพาะคนที่ได้ทดสอบจริงนะครับเวลากิน GRD นะครับ เขาจะมีเวลาเลอนะครับจะเป็นกลิ่นแบบอโรมามินนะครับอ่ะทีนี้มาระยะที่สามสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่สามนะครับ ต้องบอกว่าคนไข้กลุ่มนี้เป็นเป็นมาเวลานานก็คือมีอาการระยะที่หนึ่งรวมระยะที่สองและระยะที่สามร่างกายก็ขาดสารอาหารเลือดก็คือขาดสารอาหารพอเลือดขาดสารอาหารเนี่ยก็ไปไหลเวียนส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆก็ทำงานได้แย่ลงนะครับต้องบอกว่าคนไข้กลุ่มนี้จะมีอาการเหนื่อยตลอดเวลาเลยกล้ามเนื้อไม่มีแรงทำงานได้ไม่ดีและที่สำคัญสุดๆเลยก็คือความเครียดนะครับเขาจะเครียดที่สะสมมาเป็นเวลานานนะครับ มันเลยเป็นที่มาว่าวันนี้เองนะครับผมเองนะครับและก็นักวิทยาศาสตร์คนไทยนะครับที่ได้ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ Hashi GRD เนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราสามารถนำนวัตกรรมที่ไปชนะระดับโลกมาแล้วก็นำผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ Hashi GRD แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนได้จริงครับ